กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมมาทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อหญิงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ โอ้ยครับแทบซอกว่าซั่นครับท่านผู้ชมแทบซอกแทบซอกเลย พ่อหญิงนี่เพิ่นไป ทำบุญเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปทำบุญไปกราบขอพรอยู่ที่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่ว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะ ซื้อดอกไม้ธูปเทียนนี่แหละครับไปจุดครับท่านผู้ชมเนาะแต่คนหลายครับคนหลายเข้าไปบ่ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บ่ได้จับลูกปิงปองครับท่านผู้ชมกราบอยู่ข้างนอกพี่ครับ คนจับลูกปิงปองแต่ละมือแต่ละเว้นนี่โอ้ยก็หลายครับท่านผู้ชมเนาะต่อคิวกันว่าสั่นครับท่านผู้ชมเนาะ ถือหกล้านแน่สิบสองล้านแน่ครับแล้วก็สามตัวเลขหน้าเลขหลังนํครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ที่สำคัญนี่พ่อหญิงนี่ ขอพรเจ้าแม่ฮั่นนี่แล้ว ตกตอนแรกมากครับ มาเข้าฝันไหมครับท่านผู้ชม มาดึงขาข้างใดเนาะพ่อหญิง
นี่ละครับ
ผีเจ้าแม่ฮั่นนี่มาดึงขาพ่อหญิงบอกเลขสามตัวครับท่านผู้ชมเนาะโอ้เฮียนคักครับท่านผู้ชม มาถามพ่อหญิงกันครับว่าเลขสามตัวเด็ดๆงวด วันที่หนึ่งเมษายนนี่สิเป็นตัวไหนเนาะไปรับชมกันครับ กราบสวัสดีครับคุณพ่อหญิงสวัสดีครับครับผมเนาะโอ้เป็นว่าคักคักคักเฮียนคักบ่ที่บ่พ่อหญิง
ครับสวัสดีครับ อืม ไปกราบศาลแม่ฮันนี่มานะ
โอ้ไปมื้อไหนล่ะครับพ่อหญิง
ไปได้สองสามมื้อแหละ
ไปสองสามมื้อแล้ว
อ่า
อืมครับ ศาลเจ้าแม่ฮันนี่บองมองบอกเลขแม่นๆน่ะเนาะ
แม่น
อืมไปกราบมาได้เลขบ่ล่ะครับพ่อหญิง
<laughs> ครับก็บ่ทันได้แล้ว มาตก ตอนแรกมาที่เพิ่นนำมา
เพิ่นนำมาหยังล่ะครับ
นำมาบอกเลขนั่นละ
ไผล่ะนำมาบอกเลข
อันนี้ เจ้าแม่ฮันนี่
แม่ฮันนี่น่ะบ่ครับนำมาเฮือน
แม่น
ป๊าดโถครับท่านผู้ชม
<laughs>
<laughs> คักคักคักแท้เนาะบาดนี้พ่อหญิง ไปกราบสองสามมื้อนี่บ่
สองสองสองสามมื้อนี่ล่ะ
บ่ได้ไปจับลูกปิงปองปิงหยังบ่ครับ
บ่บ่บ่ทันได้จับ
อืมบ่ได้จับแค่ไปกราบเพิ่นซื่อๆเพิ่นก็นำมาเลย
ไปกราบไปซื้อ นำมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกราบขอเพิ่นจังไดเพิ่นจังนำมาครับเว้าสู่ เอฟซีฟังหน่อยครับ
ขอไปขอโชคขอลาภน้ำเพิ่นนะ
อืมไปขอโชคขอลาภเนาะ
งาน
ให้มีโชคมีลาภ
อ่า
เว้าอีกเพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดจังไดเพิ่นนำมาแนวใด
นำมาเพิ่นว่าอยากกินไก่เพิ่นว่ามาสิมาบอก เรียกบอกเบอร์หรือว่าอยากอยากอยากกินไก่อยากไก่สามโตว
อยากกินไก่สามตัว
แม่น
โอ้มาปลุกเลยบ่
เอาผูก
มาดึงมือหรือดึงขาดึงแข้งหรือจังได
ดึง ดึงขา
ดึงขาเลย
เออ
ปาดตัว
เออเพิ่นอยากกินไก่สามโตวเพิ่นว่า
อยากกินไก่สามตัว
แม่น
อืม อยากกินไก่สามตัวสิไปเอาน้ำไก่บ่หรือเพิ่นบอกเลยหรือจังได
เพิ่นบอกเลยนะ
เพิ่นบอกตัวไหนล่ะครับพ่อหยัง
สองสี่ห้า
สองสี่ห้า
<laughs>
เลขสามตัวอืม
เพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะ อืม
เพิ่นแต่งชุดแบบใดล่ะมาแม่ฮันนี่นี่แหม
โอ้ยมันแต่งสุดนักร้องอะเนาะมา
แต่งเหลื่อมภาพมาบเลยบ่ครับ
เออเดี๋ยวมามามาเรื่อยแล้วว่าแต่
ป๊า ดโธ่
นางงามทางใดที่มา
โอ้ครับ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 
<laughs>
บ่แม่นนางงามเนาะ
แม่น
พ่อหญิงนี่ก็บ้านเดียวกันได้กับน้องอุ้งอิงแม่นบ่ครับ
แม่น
อืมบ้านอุ้งอิงไปทางไหนก็พ่อหญิง
ที่แล้วไปตั้งเห็นออก
ทางหลังพุ่นบ่ครับ
ข้างหลัง
อืมไกลบ่
ประมาณสี่ห้าเมตรอยู่ดอกสี่ห้าร้อยเมตรนี่ละ
อืมบ่ไกลเนาะ
อ๋อ
ครับผมบ้านเดียวกันครับศิลปินน้องอุ้งอิงเพชรบ้านแพงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอันเป็นจังไดอันวังน้องอุ้งอิงไปจับสลากนี่ได้ไปนำเพิ่นบ่ครับพ่อหญิง
ไปอยู่อยู่ไกลๆ
เอาคืออยู่ไกลล่ะครับพ่อหญิง
โอ้ยเขาใกล้บ่ได้คนมาหลาย
คนหลายแฮง
โอ้ยจังหวัดจังหวัดใดต่อจังหวัดใดมาแม่นพีดแม่นแน่นมันนอนเผาอยู่สามคืนสี่คืนก็มีจะเขาเขาจังว่ามือมือเล่นจังว่าได้มา
อืม อืมมีรถแห่ติบ่เนาะครับผม
แม่นมีรถแห่
ได้เต้นหน้าฮ้านนำเขาอยู่บ่ล่ะครับ
เต้นอยู่ไกลๆ
<laughs> เต้นอยู่ไกลๆเนาะ
เขาใกล้บ่ได้
อา เปกลงไปก็เต้นซั่นตั่วเนาะครับไปหาส้มสาวว่าซั่นซะเนาะครับท่านผู้ชมเนาะโอ้คือคักคือร้อนแน่คักแท้พ่อหยัง
อืม อืม
ไปแม่ไปศาลแม่ฮันนี่ก็นำมาทันที
แม่น
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นมาว่าจั่งใดอีกบาดนี้
มันก็มาให้เรียกให้โชคให้ลาภนี่ละ
อืมก็ตัวนี้ล่ะเนาะสองสี่ห้านี่ล่ะเนาะ
ตัวนี้ละสองสี่ห้านี่ละ
ได้แปลเอากับไก่บ่บาดนี้
บ่ได้แปลกับไก่เลย
ไก่สามตัวไก่ก็น้ำเก้าก็สิบ่แม่นเก้าสามบ่ล่ะพ่อหยัง
บ่ฮู้คือกันเด้อบ่ฮู้แปลนะ
เออโอ้ก็เอาลองเอากันๆไว้จักหน่อยเนาะเก้าสามก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่นเนี่ย
อ้าวบ่าวแอมเราต้องแปลให้ก็ได้ไก่สามตัว
อืม
ไก่ก็เก้าสามตัวก็สามเอาเก้าสามเนาะ
อ่า
เอฟซี
อืม
เนาะหรือว่า
สามเก้าสามนี่ก็บ่จักแล้วมันสิหรือมันสิเป็นแปดสามเก้าสามก็บ่ฮู้แล้วบ่นะ
ฮะ โอ้ซื้อขึ้นซื้อลงจักหน่อยเนาะครับเนาะ
หมอกันแม่นแปลนะ
ต้องแปลแปดมาแต่ไสล่ะครับพ่อหยัง
เอาแล้วปัญหามัน
รถ
ปัญหามันมีว่าซั่นดอก
อ๋อรถแต้มรถหยังเนาะครับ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 อันความเคลื่อนไหวของอันหัวหน้าผีต่างๆผีปอบผีกระสือผีกระหังนี่มาบ่ครับพ่อหยัง
บ่มาเลยบอกบ่ถือบ่มาไกลเลย
มิดซีรีส์เลยเนาะโอ้
ว่าสิเหมือนว่าปานนั้นสิให้ตัดคอตัดคอมาบอกว่าเข้าเป้าที่ละบ่มาบ่หันมาไกลเลย
บ่หารเลย
บ่หันมาเลยมัน
อ๋ออันบาดนี้แม่ฮันนี่
อืม
บอกเลขแล้ว
อืม
สามตัวอยากกินไก่เนาะครับเนาะ
อ่า
จั่งใดอีกครับพ่อหยังบาดนี้
มันก็บ่มีหยังแล้วก็มันก็พันเท่านั้นเนาะ
คืออยากให้พ่อหยังนี่ไปจับลูกปิงปองให้แหน่ได้บ่ครับจักมื้อ
ไปจับจังไดล่ะมันสิได้ไปจับบ่
ก็ขี่รถไปนี่แหละครับเดี๋ยวบ่าวแอมมาตรงสิพาไปจับ
ไปจับอยู่ศาลพุ่นแหล้ว
ก็ไปจับอยู่ศาล
อ่า
เมื่อไรพ่อยังว่างครับ
มันก็พุ่นแล้วใกล้ๆเลขสิออกพุ่นติ
โอเคเลยครับเนาะเอาไปจับเอาจับไปฝาก เอฟ ซี ลองเบิ่งบัดหา มันแม่นคือน้องอุ้งอิงเพราะว่าพ่อหญิงนี่เพิ่นก็อยู่บ้านเดียวกันเนาะครับ
ไปจับนั่นล่ะ
เอฟ ซี เนาะ เพราะว่าขนาดไปกราบซื่อๆแม่ฮันนี่ยังนำมา
ไปจับอยู่หั่นล่ะจับ นั่นแล้วแต่สิ โชคลาภอยู่หั่นนะ
โอ
อยู่ใน้ศาลนั่นล่ะ
ครับครับครับ ไปกราบเพิ่นอยู่หั่นเนาะ
แม่น
อืมครับผม
จุดธูปจุดเทียนแล้วกราบ จับสลากอยู่หั่นนะ
ผีต่างๆบอกบ่ถูก แม่ฮันนี่สงสัยสิแน่นอนแล้วเพิ่นให้โชคให้ลาภ ซอยเหลือชาวบ้านนี่มาหลายต่อหลายคนถูกสิบสองล้านสามสิบล้านแน่หกล้านแน่ก็มีนะครับท่านผู้ชมเนาะก็ขอให้พ่อหญิงกับ เอฟ ซี กับบ่าวแอมบะทงทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งบ่าวแอมบะทงก็ให้มีโชคใหญ่กับคุณพ่อหญิงครับ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อหญิงหลายๆที่ให้ตัวเลขเด็ดๆบ่าวแอมบะทงครับกราบขอบพระคุณครับพ่อหญิงสวัสดีคร
ครับ สวัสัดีครับ
บครับผมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมบะทงนี่ก็สิจดตัวเลข ของพ่อหญิงไว้แคปหน้าจอครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมมาทงนำเด้อครับเนาะไปเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของพ่อหญิงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็แคปหน้าจอไว้เด้อเนาะครับ เอฟ ซี เนาะขอให้มีโชคใหญ่กับพ่อหญิงครับ หัวหน้าผีต่างๆนี่ก็มาบอกก็บ่ถูกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ผิดพลาดมานี่หลายงวดละครับท่านผู้ชมเอ้าก็บ่ว่าพ่อหญิงดอกครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าพ่อหญิงนี่ก็เคยบอกเขามาหลายงวด มันผิดพลาด มาหลายงวดคือกันครับเราต้องแก้มือจนได้ล่ะครับท่านผู้ชม ผีเจ้าแม่ฮันนี่ครับท่านผู้ชมเนาะ คักคักคักสองสี่ห้าสองสี่ห้าครับท่านผู้ชม สองสี่ห้าครับจังๆครับท่านผู้ชม ไก่สามตัวว่าซั่นครับ อยากกินไก่สามตัว แต่บ่าวแอมเราตรงนี้แปลให้เก้าสามครับท่านผู้ชมเนาะเก้าสามสามเก้าครับ พ่อหญิงเพิ่นว่าเอาแปดก็ได้เอาแปดใส่น้ำจักหน่อยเพิ่นว่าลดลงจักหน่อยครับ แปดสามสามแปดเนาะครับ เอฟ ซี เนาะงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ขอให้มีโชคใหญ่ครับพ่อหญิงครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมมาทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับเดี๋ยวบ่าวแอมมาทงนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมมาทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จั่งซี้ครับหมุนๆจั่งซี้ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ